การสร้างการรับรู้การเป็นนักศึกษาวิชาทหาร การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยผู้เข้ารับการฝึกวิชาทหารให้กระทำโดยสมัครใจ และต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง ซึ่งผู้สำเร็จการฝึกจะได้รับการยกเว้น การเรียกมาตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยกองทัพบก มอบให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึกนักศึกษาวิชาทหารเป็นส่วนรวม ในนามของกองทัพบก หลักสูตรการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เป็นหลักสูตรของกระทรวงกลาโหม มีวัตถุประสงค์ในการฝึกสองประการคือ เพื่อผลิตกำลังพลสำรองระดับผู้บังคับบัญชาให้กับกองทัพ และเพื่อเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี ยอดนักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึก ภาพรวมนักศึกษาวิชาทหารทั้งสามเหล่าทัพจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นาย โดยมียอดการผลิตนักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพบกจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นาย มีศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร และศูนย์การฝึกหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบก เป็นหน่วยดำเนินการฝึกในพื้นที่รับผิดชอบ คุณสมบัติของผู้สมัครคัดเลือกเป็นนักศึกษาวิชาทหารเป็นบุคคลชายหรือหญิง และมีสัญชาติไทย อายุ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ปี สภาพร่างกายสมบูรณ์ สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือเทียบเท่าขึ้นไป และมีผลการเรียนเฉลี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เปิดทำการฝึกวิชาทหาร ต้องได้รับคำยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองกรณีที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และมีใบรับรองของสถานศึกษาว่ามีความประพฤติเรียบร้อย สมควรเข้ารับการฝึกวิชาทหาร เป็นบุคคลผู้มีน้ำหนัก ขนาดรอบตัว ขนาดส่วนสูง ตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีค่าดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ ชายต้องน้อยกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร และหญิงต้องน้อยกว่า สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร และผู้สมัครต้องผ่านการทดสอบร่างกายตามเกณฑ์ที่กำหนด วงรอบการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร กองทัพบกได้ออกคำสั่งการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยฝึกวิชาทหารยึดถือปฏิบัติ โดยกำหนดให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มีการรับสมัครและรับรายงานตัวนักศึกษาวิชาทหารดำเนินการจำนวนสองห่วง โดยห่วงที่หนึ่งในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน และห่วงที่สองในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน การฝึกภาคปกติจำนวน แปดสิบ ชั่วโมง ดำเนินการในห้วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม โดยมีแบบการฝึกจำนวน สี่ แบบ ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ สิทธิและหน้าที่ของกำลังพลสำรอง เมื่อสำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามแล้ว หน่วยฝึกวิชาทหารจะขึ้นทะเบียนนำปลด โดยรวบรวมผลการฝึกและสอบของนักศึกษาวิชาทหาร ส่งให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โดยแผนกประเมินผลและสถิติ โรงเรียนรักษาดินแดน ศูนย์การนักศึกษาวิชาทหารประมวลผล และให้กองทะเบียนผลนักศึกษาวิชาทหาร หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ประกาศผลสอบ และออกหนังสือสำคัญแสดงวิทยาฐานะว่าสำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สาม ให้หน่วยฝึกวิชาทหารจัดทำบัญชีรายชื่อขึ้นทะเบียนนำปลดให้กับสำนักงานสัสดีกรุงเทพหรือสำนักงานสัสดีจังหวัด ออกเลขเครื่องหมายในหนังสือสำคัญแสดงวิทยาฐานะว่าสำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่สามและบัญชีรายชื่อขึ้นทะเบียนนำปลด เพื่อดำเนินการออกสมุดประจำตัวทหารกองหนุน เป็นหลักฐานว่าได้รับการแต่งตั้งยศเป็นนายทหารประทวนกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ยศสิบเอก โดยจะมีสถานะเป็นกำลังพลสำรองระดับผู้บังคับหมู่ เมื่อสำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ห้าแล้ว หน่วยฝึกวิชาทหารจะขึ้นทะเบียนนำปลด และได้รับการแต่งตั้งยศเป็นนายทหารสัญญาบัตรกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ยศว่าที่ร้อยตรี โดยจะมีสถานะเป็นกำลังพลสำรองระดับผู้บังคับหมวด ซึ่งฝ่ายสภากำลังมณฑลทหารบกจะจัดทำบัญชีคุมทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ทั้งบัญชีนายทหารประทวน และบัญชีนายทหารสัญญาบัตรไว้เป็นเวลา สี่ ปี โดยยังไม่นำมาใช้งานหรือบรรจุในบัญชีบรรจุกำลัง เพื่อให้กำลังพลสำรองได้ศึกษาระดับมหาวิทยาลัย จนสำเร็จการศึกษาก่อน หลังจากนั้นจะนำรายชื่อเข้าบรรจุในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยทหารในพื้นที่ต่อไป หากชาติบ้านเมืองมีสถานการณ์สงคราม หรือสถานการณ์ไม่ปกติ เช่นมีภัยพิบัติ กำลังพลสำรองจะมีหน้าที่สนับสนุนกำลังประจำการ โดยก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ จะต้องมีการเรียกกำลังพลสำรองมาตรวจสอบ มาฝึกวิชาทหาร มาปฏิบัติราชการ หรือระดมพล และทำการฝึกให้มีความพร้อมก่อนการใช้งานต่อไป กำลังพลสำรองที่ผลิตออกมาเตรียมพร้อมนั้นจะบรรจุไว้ในบัญชีบรรจุกำลัง สิบสอง ปี โดย หก ปีแรกจะเป็นกำลังพลสำรองพร้อมใช้งาน และ หก ปีหลังจะเป็นกำลังพลสำรองเตรียมพร้อม บทลงโทษกำลังพลสำรอง ตามพระราชบัญญัติกำลังพลสำรอง ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา ยี่สิบ กำลังพลสำรองมีหน้าที่เข้ารับราชการทหารในการเรียกกำลังพลสำรองเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารเพื่อปฏิบัติราชการหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมและในการระดมพล มาตรา สามสิบเจ็ด กำลังพลสำรองผู้ใดหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนไม่มาหรือมาแต่ไม่เข้ารับราชการทหารในการเรียกกำลังพลสำรองตามมาตรา ยี่สิบ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับจนไปถึงโทษสูงสุดคือต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี มาตรา สี่สิบ นายจ้างผู้ใดไม่จ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นกำลังพลสำรองในวันลาเพื่อรับราชการทหารตามพระราชบัญญัตินี้ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ซึ่งข้อมูลที่นำเสนอชุดนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับผู้สมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งใหม่ได้รับทราบข้อมูลเรื่องสิทธิและหน้าที่รวมทั้งบทลงโทษของการเป็นนักศึกษาวิชาทหารและการมีสถานภาพเป็นกำลังพลสำรองของกองทัพ ความเข้าใจที่ว่าเมื่อสำเร็จการฝึกตามหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามแล้วจะได้รับสิทธิยกเว้นการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการนั้นเป็นความจริงเพียงบางส่วนเท่านั้นแต่แท้ที่จริงแล้วการเป็นนักศึกษาวิชาทหารคือการสมัครใจเข้ามาเป็นทหารในฐานะกำลังพลสำรองของกองทัพซึ่งต้องมีภาระผูกพันตามกฎหมายโดยมีหน้าที่ที่ต้องกระทำและหากไม่ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ก็จะมีบทลงโทษตามที่กฎหมายกำหนด เมื่อได้รับทราบข้อมูลชุดนี้แล้วขอให้ผู้สมัครได้ไตร่ตรองใคร่ครวญและตัดสินใจให้ถูกต้องหากพร้อมสำหรับการเป็นกำลังพลสำรองของกองทัพก็สมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารแต่หากท่านยังไม่พร้อมหรือต้องการทบทวนให้รอบคอบก็ขอให้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้ถ่องแท้ก่อนที่จะตัดสินใจสมัครเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งต่อไป